ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุด
สวัสดีครับ พบกับผมโจ้ ประเสริฐศักดิ์ แก้วสง่านะครับ วันนี้ไม่ได้มาออกรายการอะไร วันนี้มารีวิวสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าที่ตัวเองอยากได้มาก แล้วก็ตัดสินใจซื้อไปใน 2-3 วันนะครับ <laughs> ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองอ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า มีอะไรบ้าง ตัวนี้ครับเป็น Dell Tablet Android นะครับ Venue 8 ซึ่งมากับหน้าจอ IPS ความกว้างเนี่ย สมชื่อเลยคือ 8 นิ้วนะครับ สีสันก็จัดจ้านดีเหมือนกัน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3 ขีดนิดๆ แหมจะมีคนรู้ไหมเนี่ย อยากรู้ไหมว่า 8 ว่ามันกี่ขีดเท่าไหร่ ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาดูกันก่อนนิดนึง ก็ความละเอียดหน้าจอนะครับ อยู่ที่ 800คูณ1250 พิกเซล อ่านสคริปต์แป๊บ แล้วก็ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ 4.2.3 Jelly Bean นะครับ หน่วยประมวลผลเป็น Intel Atom ครับผม Z2580 Dual Core ความเร็วอยู่ที่ 2 GHz RAM 2 GB ทุกรุ่น แต่ว่าความจุในต่างกันของผมซื้อเป็น 16 GB ที่ไทยขายจะเป็น 32 GB นะครับ ซึ่งก็จะมี SD card ใส่ให้เพิ่มเข้าไปอีก ใครอยากได้เพิ่มก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการรองรับ 3G Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth GPS ด้วยนะครับ บางรุ่นรุ่นนี้ถูกสุดรองรับ Wi-Fi ได้อย่างเดียว GPS ได้ แต่ว่าใส่ซิมการ์ดไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา เรามาดูกันถึงข้างในกันดีกว่า ปิดคอม ปิดหน้าจอแป๊บ ตรงนี้นะครับ เราจะดูฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ แล้วก็นี้เป็นบวกลบเขาเรียกอะไรล่ะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีเป็น Service Tag ตรงนี้นะฮะ เอาไว้ลงทะเบียนสินค้า ฝั่งขวามือตรงนี้มองเห็นปะ ไม่ค่อยชัดกล้องไม่ดีเป็นลำโพงนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นอะไรเอ่ย ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็น SD card slot แกะได้ไหมอ่ะ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใส่ SD card ได้อย่างเดียว รุ่นที่มีใส่ซิมการ์ดก็จะมีช่องตรงนี้ แต่พอรุ่นเราไม่มีนะครับ ก็เลยถูกที่สุด เมื่อกี้บอกราคาไปยังว่าเท่าไหร่ โอเค ข้างบน <laughs> ข้างบนนะครับ ก็จะมีจากซ้ายมือก็จะเป็นที่ใส่ช่องเสียบหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเขาเรียกอะไรไมโครโฟน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือปกติถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้องจะต้องทำการเซตค่าอะไรให้เรียบร้อย อันนี้คือผมเซตมาแล้วนะครับ แล้วก็ลงอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดูกันว่ามีอะไร เราจะดู คุณภาพของเสียงก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ สมมติพิมพ์ Hobbit The Battle for Army โอเค ไปเลย ปึ๊บ มาไหม ขยายเต็มหน้าจอ รุ่นนี้สามารถ ปรับ ทะแยงแวงตั้ง <laughs> นอนก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ
Remember everything that happened. The good, the bad. Those who survived and those that did not.
ดูจะชัด
Home is behind the world
อ๋อเห็นหน้าคนถ่าย
And there are many paths to tread through shadow to the edge of night.
โอเคพอเดี๋ยวเวลาหมด <laughs> ก็ถือว่าชัด ถือว่าชัดนะครับ ถือว่าชัด ชัดมาก โอเค ให้ฟังเพลงมีเพลงไหม test test เนี่ยมันความพิเศษของอันนี้ก็คือว่ามันจะหมุนให้เราอัตโนมัตินะครับ โอ้ยตายละลืมไปเผลอจิ้ม ไม่เป็นไร ประเด็นคือไม่มีเพลง <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> นี่จะรีวิวสินค้าไม่มีเพลง เออ ดี ดีออก อ่ะ ต่อไป ที่ไทยนะครับ เมื่อกี้บอกยัง สมมติว่ายังไม่ได้บอกแล้วกัน เปิดตัวประมาณกลางปีมิถุนายนนะครับ มิถุนา2557 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1990 ถ้าผิดขออภัย แต่ว่าตอนนี้ดูแต่ว่าราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ อาจจะเป็นรุ่น 32 กิก ถ้าผิดยังไงก็แย้งกันอีกทีนึง พอดีรีวิวแล้วก็ไม่ได้บอกว่า ตั้งใจรีวิวเท่าไหร่ คืออยากจะ เอามาให้ดูด้านหลัง กล้องนะครับ ความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล กล้องหลังนะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ลองถ่ายแล้วไม่ค่อยประทับใจในกล้อง แต่ก็คือก็เข้าใจว่า budget เงินเท่านี้นี้เรียกร้องอะไรมากไม่ได้ คือประเด็นคือกล้องหายนะครับ แคมราอย่าส่องมาข้างหน้าบอกเลยว่ามาข้างหน้าจริงๆ เราถ่ายอะไรดี สมมุติถ่ายอันนี้แล้วกัน แชะเสียงดังมาก เวลาเราจะเปลี่ยนกล้องหลัง อ๋อไม่ใช่ เปลี่ยนกล้องหลังเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จะถ่ายอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรถ่าย อ่ะ สมมุติถ่ายไป เป็น auto focus นะครับ ถ่ายปุ๊บแล้วปั๊บ แล้วก็ไม่มีแฟลชด้วยประเด็นคือไม่มีแฟลชนะครับ โอ้ มันยอดมาก โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ ทะแยงแวงตั้งได้อัตโนมัติ โอเคเฮ โอเค แล้วก็ให้อ่านอะไรดี สมมุติว่ามีข่าว อ่านข่าวไหม news หาข่าวอ่านประเด็น จะได้รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะมีไหมวะ เฮ้ยขออภัยพูดจาไม่สุภาพตบปาก3ที เรามาที่สมมติข่าวสักข่าว เหมาะสำหรับการอ่านข่าวแล้วก็การดูหนังฟังเพลง เน้นเป็นพวกแบบมีเดียนะครับ ภาพ วิดีโอ ถ้าตกนี่จะร้องไห้ ไม่รู้มันจะชัดจะอะไรหรือเปล่า คือช้าหรือยังไง พูด นี่มันก็ไม่น่าจะช้านะ ข่าวก็ช่างบันเทิงเริงรมย์เหลือเกิน อ่ะ เอาให้ดูกัน ก็เหมาะสำหรับการอ่านข่าวนะครับ คือระดับนี้ถือว่าอ่านข่าวแล้วโอเค อ่านข่าวอ่านหนังสือพิมพ์เอาไว้อ่านหนังสือนะครับ ถือว่าโอเคเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแสงอะไรเอง เวลาเราเลื่อนเนี่ยถ้าเราเลื่อนซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแถบตรง status bar นะครับ ลบทิ้งก็ตรงนี้ง่ายๆ ถ้าเกิดเรามาเลื่อน ถ้าเกิดเรามา drag หรือว่าเลื่อนลงทางขวาเนี่ย ก็จะมี Wi-Fi มีปุ่ม setting ปกติ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซตเองได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากจะอัปเดตอะไรก็มาที่ setting แล้วก็ ไปที่ about tablet แล้วก็ system update ได้เลยถ้ามันอัปเดตแล้วก็จะบอกว่า your system is up to date นะครับ เราไม่ต้องเช็คแล้วกลับกลับกลับ โอเค ตอนนี้เป็นรุ่น 4.2.2 นะครับ ยังไม่เป็น Jelly Bean เลยแม่ มีอะไรบ้างdevice มี device ไหม ก็หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Venue 8 3830 นะครับ model number แล้วมีอะไรอีกล่ะ หลักๆก็แค่นี้แหละ บางทีอาจจะไม่ค่อยได้อะไรมากจากรีวิวนี้นะฮะ ก็ขอให้มีความสุข <laughs> โอ้ดูไร้สาระเนาะ ไม่เป็นไร ความสุขส่วนตัว จะไลค์ก็ได้นะแต่อย่า dislike <laughs> มีห้ามมีห้าม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เรามีแค่นี้แหละ ก็ สวยงาม ถือว่าสวยงาม ความเร็วเร็วไหมเร็ว smooth ดีนะครับ ดูลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดี แต่ว่าคุณภาพกล้องนี่อาจจะไม่ค่อยอยากให้คาดหวังอะไรมากมาย เพราะว่ามันไม่ได้สวยงามมาก ถ่ายกลางคืนนี่หลายคนยังบ่นว่าอาจจะมี noise เพิ่มลองถ่ายอีกรอบหนึ่ง ถ่ายกลางคืนนะครับให้ถ่ายมืดๆกันเลยทีเดียว กล้อง อาจจะเห็น noise อาจจะเห็น noise เห็นปะ ชัดไหมล่ะ ชัดไหม คือก็เพิ่งใหม่ไง ก็ไม่รู้ว่า อะไรยังไงอยู่ตรงไหน โอ้ ช่างมันเถอะ <laughs> อ๋อมีเขามีปรับอันนี้ ปรับ ออโต้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ประเด็นคืออยากรู้ว่า รูปเราอยู่ไหนอะไรอย่างนี้เธอเอารูปเราไปไว้ไหนวะแกลเลอรี่ คืออะไร โอ้ดูนะ คือไม่โอเคมาก อ่ะสมมติว่าไม่เห็น โอเคก็ สำหรับคนที่มีเงินไม่มากนะครับแต่ว่าอยากได้แท็บเล็ตแล้วก็อาจจะได้อยากได้อะไรที่แบบว่าใหญ่กว่ามือถือแต่ไม่ใหญ่เท่าคอมพิวเตอร์ ก็ถือว่าแท็บเล็ตตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์พอสมควรหลายคนอาจจะแบบไปดูของค่าย ASUS มาไปดูของ Acer มาหลายๆตัวมาแต่ผมก็ดูหลายตัวเหมือนกันแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เราพอสมควรแต่เรื่องของการอัปเดตเนี่ยถ้าคนไม่ค่อยห่วงเรื่องของการอัปเดตจะเป็นลงรีปน Lollipop เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับรุ่นนี้ถือว่าโอเค เอาละจบกันแค่นี้รู้สึกจะยาวมากยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับถ้าเกิดว่ารีวิวตัวนี้ มาเข้ามาดูแล้วรู้สึกไม่โอเคก็ไปหาอ่านรีวิวอื่นนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามยังไงเจอกันใหม่สวัสดีครับ